สวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคย วันนี้เวลาหกโมงห้านาที ที่ผมเปิดทีวีแล้วปิดเสียงไว้ อันนี้พอบอกได้อยู่ เรื่องอะไรเหรอ เรื่องอะไรวะแป๊บนึง เฮ้ย รีโมท แป๊บนึงนะ อ๋อ มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ เดี๋ยว เปิดเสียง อย่าปิดปิดปิดดิ เออ เรามาเปิดกาชาเราไม่ได้มาดูทีวี เดี๋ยว ไอ้เกมบ้านี่ค้างบ่อยจริงๆ โอเคเกมกลับมาแล้ว ไม่รู้ไอ้เกมบ้านี่มันค้างบ่อยมาก ไอ้ตาย เจ็ดสิบใบเองอ่ะ อยากได้สักสองร้อย ไม่น่าเก็บ ไม่น่าเก็บทันนะ โอเคก็เป็นตู้ ตู้เพิ่มโอกาสลูเดียสกับเอลิสนะ ไม่เกี่ยวไหมครับ ถ้าไม่ได้อันนี้ก็เอามูลดุริยางค์หรืออะไรก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เอลิสกับลูเดียสเนี่ยเอามูลดุริยางค์กับอะไรเดีย คนที่ยิงเงินอ่ะเออ ไปตัวไปแรก เราต้องสวดเลยก่อนไหม ทำจิตใจให้สงบแล้วค่อยกด นี่ไงมันกลายเป็นแบบนี้ไงถึงไม่อยากค่อยเปิดเท่าไหร่ ไม่อยากให้เปิด คนลุกกับอะไรวะ เรากดเลยนะ โผล่เออโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เออ นี่มันดวงดีจริงๆ โอ้โห ได้แล้ว <laughs> ได้ที่ไหนวะ ดวงน่าจะตกนะวันเนี้ย ไอ้ตู้เวน นี่กดมาแป๊บเอ้ย อ๋ออ๋อนึกว่าอะไร ลูเดียต้องมาแล้ว ลูกเสือมาลิเอ้ยไม่ใช่ลูกเรือ อันนี้มันลูกเรือไม่ใช่ลูกเสือ ไอ ไอตูกาชาเวน ลูเดียต้องมาแล้ว ลูเดียนะลูเดีย ลูเดีย เออ เดี๋ยวก็ออกก่อน <laughs> ลูเดียสอะเอลิสอีกตัวก็ยังดีแต่ไม่ให้เลย เอาเดี๋ยวติดหลักไม่เอาเอาอะไรนะ โอเค เอ้ย ลูเดียสลูเดียส ลูเดียส โอ้ย รอบสุดท้ายนะเพื่อน สุดท้ายแล้วนะเพื่อน ลูเดียส มา มาไอ วันนี้ดวงตก <laughs> ไม่ได้ตกธรรมดาตกมาก ไอ แต่ดูหน่อยสิเราได้อะไรมามั่ง น่ามีตัวใช้ประโยชน์ได้ไหมไม่มีสักตัว ไม่มีสักตัวเดี๋ยวเจ็ด อ่ากดได้แค่สิบกว่าครั้งเองสิบสี่ครั้งใช่ไหม อืมกดได้แค่สิบสี่ครั้ง หมดแหละ เก็บมาเป็นเดือน หมดภายในห้านาทีถึงไหมไม่น่าถึงนะ เออหมดเร็วมาก เราแปลว่าเราเปิดตัวไม่ได้ ใช่เราเปิดไม่ได้ เราทำยังไงให้เปิดได้ โอ้ย เราทำยังไงถึงได้เนาะ เราจะทำยังไงมันมีอะไร ไม่แจกตัวฟรีไม่มีเหรอไง อะไรวะ จะไม่มีแจกฟรีตัวเลยละ เฮ้ย โอ้ บอกแล้ววันนี้ดวงตกอ่ะใช่วันนี้ดวงตกดวงตก ตกขั้นสุดยอดเลยลูเดียสยังไม่มาว่ะ ไม่มาทุกตัว เดี๋ยวมันมีอะไรไหมอ่ะ ผสม renger ได้บัฟทั้งหมดสมบัติเหรียญยิบดี ผสมอุปกรณ์ <laughs> เออมันไม่ได้อ่ะ ทำไมมันไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดซ้ำทำไม ทำไม ทำไม รูบี้ไม่มีเกียร์เอ๊ะไม่ใช่การ์ดไม่มี แล้วจะให้กดยังไง ไม่สิเราต้องไปดูตำนาน นี่ top one top one top one อ่านี่ top one ใครก็ไม่รู้นะแต่เขาใช้ไหม เนี่ย เขาใช้กันเราไม่มี <laughs> เอลิทก็ ฮะ ลดค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ด้วย แร่หรือแปดร้อยจากแร่เท่าไหร่ เดี๋ยวอย่ากดเร็วสิ แร่พันสาม เราไปดูอันดับที่หนึ่งดีกว่า เนี่ยใครก็ไม่รู้แต่เป็น top หกเลย เนี่ยนะเขาก็ใช้กัน เราสิไม่มีใช้ ทำไมมัน เนี่ยไม่ใช้กันหมดทุกคนเลยไหมเนี่ยโอ้โห สองตัว โคตร <laughs> โคตรสุดเลย เออเลยห้าร้อยเกียร์ลดแร่อะไรมั้งเนี่ย ลดอันนี้ลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายการผลิตแร่แล้วก็ลดอีก อันนี้ ลดค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ โอ้ แล้วจะเล่นยังไง เอลิสตัวเดียว อย่างน้อยเอลิสก็สักอีกสักตัวก็ดีแต่ไม่มา เยี่ยมไหมล่ะ เยี่ยมไหมดีดีดี ดีไหมแม่ ดีตรงไหน อันนี้เราควร ไม่เราควรทำก่อนเราควรปิดคลิปนี้เลยดีไหมขี้เกียจทำแล้วจะดู ดูเลยนะ เชฟกระทะเหล็ก เรียกกันสั้นๆแบบนั้นก็ได้ มันสลับร่างเป็นขั้นสูงสุดก่อนดีไหม ไม่รู้กบฟ้าไม่มีเลยสักตัว หรือมี มีไหม สลับแค่แสนเดียว ว่า มีตัวเดียว เราไปเล่นอันนู้น เราขาดอีกกี่ตัว อีกสิบสามตัว อยากยัดเท่ อยากให้มันแม็กเร็วๆ ไอ้ควาย อีนี้ มีตัวใช้ประโยชน์ อันนี้พอใช้ประโยชน์ได้ แต่มีแล้ว มันมีตัวไหนใช้ประโยชน์ได้มั่ง ไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆ สำหรับคลิปนี้ ปวดหัว เออ อะไรเด้ง ลาก่อน ลาก่อนนะ เหี้ย ออกแล้วเขย่าโทรศัพท์